จีนกอ่ะนะ จีนกมันขาว อืม นั่นแหละนกไปที่ไม่ได้ขาว แจ๋ว นกที่บ่ขาวปะเนี่ย ย่างเสร็จ นะครับเราก็เอามาสับ สับสับสับ เดี๋ยวเราก็จะไปผัดนะครับบัดนี้ เราตำให้มันแหลกนะครับ พริกกระเทียมข่าตะไคร้เกลือ ครับอยู่ในนี้ตำให้ละเอียดมันพอแล้วเราก็ไปผัดกันเลย จัดเลยครับข่า ไฟฮ้อน เครื่องเทศที่เราตำไว้ ด้วย ปั๊บ เจียวให้หอม บ่หอมยะเสา บ่ใหม่ยะเสา เงี้ย มื้อนี้มีมื้อนี้หากอาหารมีคนซิมอีกแล้ว ใส่ลงไปเลยครับ
หอม
ทีเด็ดเด้อห้ามขาด <coughs> เอา โอ้ย ห้าขวบ ขวอีหลี
เก็บแล้วว่า
ป้าดหอมอีหลีปะ คั่วจนกว่ามันที่สุกนะครับค่อยปรุง เราจะเพิ่มเติมสีสัน ด้วย ซอสฝาเขียวแล้วก็ซอสหอย นางรม ใส่เอาใส่สองซ้อนโต๊ะนะครับ กาว ปั๊บ ป๊าบแซ่บหลายนั่งแยกกันอยู่
ครับ
พรีเซนเตอร์ก็ได้ แซ่บแซ่บแซ่บ
ปวดครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
ไม่อบตต้องเข้า
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อบักคำซุย พูดอะ รอบหน้าหมูหันนะครับ
ดี อย่าไปอยากชอบ
ไม่มีรายได้อย่างที่ถือเลขนะครับ
จะเปลี่ยนเลยบวกแรกอะเดี๋ยวเลย